สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อไทยครับ FC คนเสื้อแดง ครับคนที่รักประชาธิปไตย จำคำนี้ได้บ่ครับถ้าอุ๊งอิ๊งออกจากนายกรัฐมนตรีสิบ่มีทหารขาขาด ถ้านายกอุ๊งอิ๊งออกไป สิราบรื่นชายแดนก็สิเจริญรุ่งเรือง จำได้บ่ครับ เมื่อวานนี่ครับถือกับระเบิด ขาขาดไปอีกคนหนึ่งครับรายที่เก็บ ผู้สื่อข่าวเงียบกิ๊บ นักวิพากษ์วิจารณ์ เงียบกิ๊บ ถ้าเป็นสมัยอุ๊งอิ๊งนะครับ ถ้าเป็นสมัยเพื่อไทยโอ้ยออกมา จมดาไปสารพัดสารเพนายกกะลีบ้านกะลีเมืองเอียงก็ว่าไป บ่ว่านักวิชาการ บ่ว่าพิธีกรตามสถานีต่างๆ ออกมาโจมตีใส่ร้ายป้ายสีต่างๆหน้าบอกบ่มีความสามารถบัดเดี๋ยวนี้เมื่อวานหน้า ทหารเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกแล้วเงียบครับ เงียบอีหลีครับบ่มีผู้ใดออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทหารเขมรเขาจอสิว่าบุกแล้วกับบ่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ ญาติอนุทินเสียรางวัล คล้ายๆกับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมภาคเหนือน้ำท่วมสุโขทัยน้ำท่วม อยู่แถวนี่แหละครับ อยุธยา พรรคเพื่อไทยลุยน้ำลุยโคลนไปซอยพ่อแม่พี่น้องเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องสสรัฐบาลเงียบกิ๊บเมื่อวานนี่ ท่านหัวหน้าพรรคไปถึงอ่างทองครับ ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งนะครับ เละเป็นโจ๊กถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งอะ วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าบ่ไปดูแลประชาชนบ่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนดูถูกดูแคลนต่างๆนานาครับ ตอนนี้เงียบครับนักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา พรรคเพื่อไทยเขาก็บ่ได้ว่าเขาไปเยี่ยมเยียนธรรมดาตามภาษาของพรรคเขาเจ้าดูแลประชาชนตลอดมาแต่ฝ่ายรัฐบาลนายกบ่ลงนิดเดียว กับว่าเป็นอย่างหน้าลกบ่ลงจากมือเลยกับว่าเป็นอย่างครับไม่พูดได้มา ครับพวกที่วิพากษ์วิจารณ์ครับนักวิชาการต่างๆ นักวิชาการอย่างดร.จ๊ะธนาพรครับ คุณเทพไทยครับไปอยู่ไสครับ บ่เคยวิพากษ์วิจารณ์เลย ครับ นายกคนดีนายกสแกมเมอร์ครับ เอาแต่ดีใส่ตัวเอาซัวใส่ผู้อื่น มีแต่โจมตีเขาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาเพราะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นนายกเฮ็ดหยังเขาเป็นครับ นางเงี้ยซูมือนี่นามองไม่เห็นหยังครับตามืดตามัวหาจะเปิดสสเข้าพรรค เฮ็ดจังได๋สิได้เงินมาซื้อเสียงเฮ็ดจังได๋สิได้เงินสิได้สสบ้านใหญ่บ้านน้อยเข้าพรรค โอ้ยผมบ่สนใจครับ เพราะว่าคุณบ่มีนโยบายหาเสียงอยู่แล้ว คุณมีนโยบายซื้อเสียงอย่างเดียวครับ พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้สนใจนะครับพรรคเพื่อไทยยังอยู่หัวใจของประชาชนเดี๋ยวนี้มีแต่คนเรียกร้องหาพรรคเพื่อไทยมาแก้ปัญหาบ้านเมืองมาซอยพัฒนาบ้านเมืองอยากได้นายกทักษิณบุญมาเป็นนายกปราบปรามยาเสพติดให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีกินดีครับตามคำเรียกร้องของประชาชนตอนนี้เขาโหยหารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาเห็นแล้ว รัฐบาล3 เดือน 4 เดือนเห็นอย่างไม่ได้ครับตามืดตามัวครับ